มาอีกแล้วนะเต็มกระดานไปเลยฮะ 38,120 บาทโอ้โห ยังเหลือ2หมุนนะเปิดออโต้ไปนะเพื่อนๆครับ บับไปอีกแล้วแล้วหน้าแดงว่าไงฮะ หน้าแดงทิ้งท้ายครับ 80,640 บาท
นี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกันอีกเหมือนเดิมนะฮะกับช่องบังวินพาปั่นนั่นเองนะฮะวันนี้ขอมาพร้อมกับเกม สาวถ้ำนะฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสาวถ้ำจะเป็นยังไงบ้างนะฮะกับทุน600วันนี้พกทุนมา600 บาทนะฮะเบ็ดแรกนะ ลองซื้อกันเลยดีกว่านะกันนะครับขอซื้อที่เบ็ด9 บาทพอดีไหม เดี๋ยวลองดูที่เบ็ด10เบ็ด10 บาทแล้วกันนะครับ500 บาทไปดูกันดีกว่าว่าซื้อไม้แรกเลยจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับสาวถ้ำนะฮะ ก่อนอื่นนะครับบังไม่แนะนำนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะห้ามทำตามหรือว่าลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดเลยนะ ดอกแรกมาฮะหน้าเขียวมาด้วยครับ จังหวะนี้ไหล เอาดิฮะมาดีอยู่นะครับซื้อไม้แรกก็มาดีแล้วนะเพื่อนๆครับ เคกับหน้าเขียวดอกนี้ได้ไป40แล้วได้ตัวคูณไปคูณ10แล้วนะเพื่อนๆครับคูณ12สวยงามครับดอกนี้216โอ้โห มาเรื่อยๆฮะมาเงินรางวัล ก้อนแรกเลยนะดอกนี้นะฮะ276 บาทแล้วยังเหลืออีก7รอบคูณ14นะ หน้าแดงว่าไงโอ้โหหน้าแดงลงมานะเพื่อนๆครับ นิ่ง อีก5รอบคูณ16โอ้โหรู้สึกว่ามันจะนิ่งแล้วนะเพื่อนๆครับอย่าเพิ่งนิ่งมาก่อนดีเคดอกนี้96 บาท ยังไม่หลุดทุนนะฮะ466ยังขาดทุนอยู่ไม่เท่าไหร่ มาครับเจดอกนี้30กำไรมาจนได้ฮะมาจนได้ฮะ นั่นไงขอเหอะฟรีในซื้อครับ จะมาหรือเปล่านะครับลุ้นฟรีในซื้อเลยนะฮะตอนนี้ โอ้โห เกือบจะได้ไปนะเพื่อนๆครับ มาให้อีกรอบด้วยนะ รอบนี้ต้องโอ้โหรอบนี้ต้องเอาฮะมาจนได้ครับฟรีในซื้อหมุนฟรีไปอีก10รอบนะเพื่อนๆครับ สาวถ้ำมาดีมากเลยนะฮะติดฟรีในซื้อมานะครับ เอาดีฮะคูณ24เข้าไปแล้วเหลืออีก8รอบ เฮ้ยนิ่งว่ะช่วงท้าย โหแล้วโอ้โหสวยฮะดอกนี้552 บาทมาแล้ว ไหลเจซ้ำไปอีก150 บาทวายดอกนี้ฮะเคไปดิ10โอ้โห120 บาทนะได้ไปอีกแล้วมาดีจนได้เพื่อนๆครับโอ้โห ลงได้เดือดมากนะไม้นี้นะครับ884 บาทมาแล้วฮะหากเพื่อนคนไหนสนใจอยากลองตามนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาดูได้นะเพื่อนๆครับ 128 บาทเลย5รอบฮะคูณ34โอ้โหแล้วคูณอย่างสูงอ่ะ ตัวคูณดีมากเลยนะเพื่อนๆครับคูณได้ถึง34แล้วนะครับตอนนี้ คูณ36แล้วเพื่อนๆครับหน้าน้ำเงินดอกนี้คูณ36 720โอ้โห มาแล้วฮะ ดอกนี้รับไปก่อนฮะ737 บาท โหแล้วคูณ38ด้วยนะฮะหน้าเขียวดอกนี้ฮะ570คูณ40ว่าไงโอ้โห ได้คูณ38นะเพื่อนๆครับ570 บาทแล้วยังเหลืออีก2รอบ เหลืออีก1รอบฮะคูณ40 บาทจะให้อยู่หรือเปล่าสาวถ้ำครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้ไม่เยอะเลยนะครับซื้อไปเบ็ด10 บาท500ใช่ไหมได้มาทั้งหมด 2,855 บาทกำไรฮะเพื่อนๆครับไม้นี้ถือว่าเรากำไรนะฮะ 2,955 แบบนี้นะครับขอเพิ่มเบ็ดลองดูแล้วกันนะฮะขอเล่นเบ็ด30 บาทลองกดมือดูไปเรื่อยๆฮะ โอ้โหอย่าบอกว่ามานะครับเบ็ด30ติดฟรีอีกหรือเปล่าโอ้โหเกือบได้ไปนะครับแต่ว่ายังไหลอยู่ เพื่อนๆครับยังเหลือช่องว่างอยู่เยอะนะสามารถลุ้นได้อยู่ฮะ โอ้โหวายมาแทนนะครับ เอาฮะยังลุ้นได้อยู่เพื่อนๆครับ โอ้โหเสียดายครับ ลองกดไปเรื่อยๆดูแล้วกันนะครับเผื่อมาดีนะมาอยู่ครับ30 คิวแถวแรกไม่ได้นะฮะ โหถ้าไม่มาแบบนี้เดี๋ยวลองลดเบ็ดดูดีกว่านะครับ10ไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเคมาอยู่ ขอเหอะขอไหลหน่อยครับ Q มาอีกแล้ว K มาโอ้โหแล้ว Y เกิดด้วยครับ Y เกิดดอกนี้ไปดิไหลปุย ไหลปุยหลุยไปฮะ540เอาเรื่องครับหน้าน้ำเงินดอกนี้6,480โอ้โห ไหลเจไปอีกแล้วฮะ เอาดิวะโอ้โหดอกนี้หน้าน้ำเงินเพื่อนๆครับ โอ้โห 7,147 บาทเลยนะครับ หน้าน้ำเงินลงมาทีเดียวรู้เรื่องเลยฮะ แล้วจ่ายแพงด้วยเพื่อนๆครับ เคดอกโอ้โหเคกับหน้าแดงเลยนะครับ โอ้ได้มาเคกับหน้าแดงครับแบบนี้ลองออโต้30ลองดูแล้วกันนะครับ10โอ้โห นั่นไงได้หน้าม่วงไป หน้าเขียวตามครับสวยงามไวเกิดดอกนี้ว่าไงครับเจกับคิว โห scatter มา3เลยครับโอ้โหเสียดายเกือบได้ไปอีกแล้วฮะ ได้เคไปฮะดอกนี้เจมาหน่อยฮะแถว2 10ไปก่อน เกิดเจเกิดเจบับเข้าไปฮะเกิดเจดอกนี้324 บาท แล้วยังไหลต่อเนื่อง บับเข้าไปดิฮะโอ้โหมาเดือดมาดีมากเลยฮะสาวถ้ำ โอ้โห522 บาทใช่ไหมครับ ไหลปุ้ยมาอีกฮะโอ้โหขอเดือดๆอีกรอบขอแบบเมื่อกี้อีกรอบ อย่าเพิ่งนิ่งฮะมาก่อนวายดอกนี้บับเข้าไปดิฮะหน้าแดงว่าไงครับเพื่อนๆโอ้ยดอกนี้หน้าแดงฮะ 15,120 โอ้โห โอ้โหมาจนได้เพื่อนๆครับดอกนี้หน้าแดงลงเต็มกระดานไปดิฮะ 15,187 บาทโอ้โห เอาฮะ มาอีกหรือเปล่า โอ้โหนิ่งเลยนะครับหน้าแดงลงมาไว้ดอกนี้สวยครับได้เคไปแล้ว252ยังมาอยู่เพื่อนนะครับยังมาอยู่นะสาวถ้ามาอย่างดีอะ หน้าแดงอีกแล้วโอ้โหเสียดายครับ10มาก่อนอย่าเพิ่งนิ่งฮะมาก่อน โอ้โหเคนะเพื่อนๆครับ เจสวยมาฮะไหลปุยคิวมาดิฮะรออะไรฮะ432 บาท บับเข้าไปฮะ378แล้วหน้าน้ำเงินเหรอ เกิดหน้าน้ำเงินครับ โอ้ย450เต็มกระดานไปแล้วฮะเพื่อนๆครับโอ้โหแล้วมาอย่างดีสาวถ้ำโอ้โห มาดีมากเลยนะฮะได้มาอีกแล้วเพื่อนๆครับ 1,584 บาทไปอีกแล้วฮะ10มา โหแล้วเบส30นะครับลงมาดีมากเลยนะเพื่อนๆครับ โอ้โหอย่าพึ่งนิ่งฮะมาก่อน ไหลปุยไปเรื่อยๆเฮ้ยหน้าน้ำเงินว่าไงครับแถว3หน้าน้ำเงินขอหน้าน้ำเงินฮะหน้าน้ำเงินมา โอ้โห337มาอีกแล้ว ไหล10ไปอีกแล้วฮะเอาดิเอาเรื่องฮะโอ้โห945 เอไปดีฮะ2,892มาอีกแล้วฮะนั่นไงฮะมาเดือดอีกแล้วเพื่อนๆครับ โอ้โหแล้วได้ถึงคูณ11เข้าไปแล้วเครออะไรฮะดอกนี้1,320โอ้โหลายมาสวยมากเลยนะเพื่อนจังหวะนี้มาดีจัดเลยฮะสาวถ้ำครับ 6,534 บาทโอ้โห เดี๋ยวลองเพิ่มเบ็ดกันดีกว่านะเพื่อนครับลอง เพิ่มไปดูว่าจะมาดีหรือเปล่านะครับ โอ้โหเริ่มนิ่งแล้วในช่วงท้ายวายดอกนี้สวยอ่ะยังมาอยู่127 บาท หน้าน้ำเงินมาเดือดมากเลยนะครับ72อีกแล้ว โอ้โหแล้วลงฟรีมาให้ด้วยนะครับเบ็ด30ทำเรื่องจริงๆนะเพื่อนๆครับติด free spin ใหม่แล้วฮะได้10หมุนฟรีนะครับ มาฮะลงฟรีมาแล้วดอกแรก10ก็มา โอ้โหได้มา96 บาท อย่าเพิ่งนิ่งฮะมาก่อนลงฟรีแล้วหน้าเขียวไปครับ108คูณ8แล้วฮะ ได้ถึงคูณ8แล้วนะครับคูณ10มาจนได้ฮะ โอ้โห10 ดอกนี้สวยงามดีฮะ180แล้วลงหรือเปล่าฟรีนี่ฟรีนี่ฟรีดีไม่ใช่ฟรีในซื้อนะครับได้ฟรีนี่ฟรีเลยนะถ้าลงอีกนะครับ10ไปฮะ216 บาทกับเคตามไปฮะ840เอาว่ะ เอาว่ะโอ้โหเพื่อนครับมาอีกแล้วฮะ1,056 บาทอีกแล้วนะเพื่อนๆครับยังเหลืออีก4 รอบคูณ16เข้าไปแล้วฮะ ขออีกฮะมาอีก10ไปก่อนแล้วคิวมาแถวแรกมา โอ้โหแล้วเสือกเกือบได้ scatter ด้วยนะเพื่อนๆครับมา3แล้วด้วยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหนี่ฮะการหมุนฟรีรอบสุดท้ายเขียวบับเข้าไปฮะ 1,584 บาทแล้วหน้าชมพูซ้ำไป 2,160 โอ้โหเดือดอีกแล้วเพื่อนๆครับ 1,092 บาทโอ้โหไม้นี้รวมกันนะน่าจะได้ 5-6 พันเลยนะครับ 4,800 นะโอ้โหได้ 4,836 นะครับเกือบได้ถึง 5,000 อีกแล้ว เงินรางวัลรวม 6,600 ถ้วนเลยนะครับโอ้โหเลขกลมๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอหยุดดีกว่าลองดูแล้วกันนะครับ 40,230 บาทแบบนี้ลองเล่นเบ็ด160ดูดีกว่าฮะ ขอลองกด auto ไป ขอปิดโบดีกว่าครับ ไปฮะลองดูแล้วกัน bet 160 บาท นิ่งเลยนะโอ้โหยังไม่มาสักรอบเลยนะครับ10มาให้หน่อย10มาจนได้ฮะ256 K มาแถว3 Y ก็ได้สวยงามครับจะไหลต่อเนื่องด้วยไหลต่อเนื่องอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ480หน้าชมพู หน้าชมพูจะไปหรือเปล่าฮะ Y ก็ได้หน้าชมพูมาจนได้ครับ 40,320 โอ้โห กับหน้าชมพูฮะดอกนี้ 40,000 กว่าบาทนะเพื่อนๆครับ 40,000 เท่าไหร่ฮะ 44,928 บาทโอ้โห เอาไงดีฮะขอไปต่อแล้วกันนะครับเบ็ด160 บาท เจมาอยู่ยังให้อยู่หรือเปล่าครับเบ็ด160นี้ โอ้โหเสียดายเคนะครับขอ auto 10หมุนดีกว่านะฮะ ลองวัดที่ auto 10หมุนนี้ดูนะครับเพื่อนๆฮะ เคมาอยู่มาเรื่อยๆฮะมีลายไปแล้วเปล่าโอ้โหไม่มีตัวไปนะครับ เจไปดีรออะไรฮะ176 บาท บับไปฮะวายเกิดดอกนี้ โอ้โหลูกผสมไปเลยฮะ648 บาทแล้วยังไหลต่อเนื่องไปแล้ว 1,152 นั่นไง 1,992 บาท Q มา โอ้โหขอ Q ไม่ได้ครับ10ไปก่อนสวยงาม64 บาท โอ้โหขาด K นะเพื่อนๆครับเคมาดอกนี้96 บาท ปรับไปดี Q ไหลปุ้ยฮะ ไหลปุ้ยลุยไปวายเกิดอีกแล้วเพื่อนๆมาอีกแล้วฮะ288มาอีกแล้วเพื่อนๆครับ2,880โอ้ดอกนี้หน้าน้ำเงินครับ 34,560 โอ้โห เอาอีกแล้วเพื่อนๆมาจนได้ฮะหน้าน้ำเงินลงมาอีกแล้วนะเต็มกระดานไปเลยฮะ 38,120 บาทโอ้โห ยังเหลือ2หมุนนะเปิดออโต้ไปนะเพื่อนๆครับ บับไปอีกแล้วแล้วหน้าแดงว่าไงฮะ หน้าแดงทิ้งท้ายครับ 80,640 บาทโอ้โห พอดีกว่าเพื่อนๆครับโอ้โหหน้าแดงดอกนี้ รู้เรื่องนี่ฮะเต็มกระดานไปดิครับเพื่อนๆครับ 81,000 บาทโอ้โหแล้วเลขกลมๆเลยนะฮะ พอดีกว่านะฮะ 203,894 บาทโอ้โหเกินปุยหรือเปล่าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหากถูกใจคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่ง ให้กับช่องบังวินพาปั่นกันด้วยนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับสวัสดี สวัสดีนะ